เนี่ยปลาอยู่นี่ ขอบคุณค่ะ โอเค พร้อม เลย โอ้โห ทุกคนคะ วันนี้อยู่ที่สระสายโท สิบสอง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอดนี่ อ่า หัวหน้าพาออกแล้วค่ะ ออกแล้วออกแล้ว เอาเอาไว้นี่เอาไว้ข้างนี่ โอเค Morning ไปถึง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะคะ สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทางไกลในต่างแดนด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ อ่า เรา โอ้ ว้าว ย้อนแสงนิดนึงละ วิธีการของหัวหน้าจร๊ย ในเมื่อน้ำไหลช้าหัวหน้าจร๊ยก็ต้องลงมาเปิด ถ้าพื้นที่ที่มันลงมาเปิดได้นะ อ้าว ปุ๊บ อ้าว สไตล์ของเจ้าฟันปีศาจนะคะเจอน้ำเจอโคลนเจอปลา ก็จะเป็นอะไรที่ แบบ มันตื่นเต้นอะ <laughs> โอ้โห อ่ะจิ้มดูอ่ะจิ้ม จิ้มดู โอ้โห ตัวเล็กหาปลาด้วย โอ้ จิ้มดูทุกจุดจิ้มดูทุกจุด ว้าว คอยดูนะคะว่า เขาส่วนมากเขาจะได้ปลาอะไรกันเนาะแต่เพิ่งอยากรู้นะแต่ที่เห็นเห็นน่าจะปลาช่อนกับปลานิลนะคะทุกคนคะปลาช่อนกับปลานิลตัว ตัวแบบพอที่ย่างเกลือน่ะ โอ้ ปลาธรรมชาติของแท้จ้า โอ้ ตา ตาปลาปลาปลา ปลา ว้า อย่าหมุนเร็วอย่าหมุนเร็ว โอ้โอ้ไฟใหญ่ไฟใหญ่ อ้าว ลงขวาลงขวา ได้อีกแล้วหัวหน้าจร๊ยได้อีกแล้ว ได้กับข้าวแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้ โอ้ยหลุด ไปไป ไปไหนต่อ ไปมุมไหนอีก ไปมุมไหนอีก โอ้ย โอ้ยเวียนหน้า โอ้ยโอ้ย ตอนนี้เราแค่คอยเวลาให้น้ำไหล ไปที่หัวกะโหลกหัวสูบให้หมดก่อนนะคะทุกคนคะแล้วเราค่อยมาดูพื้นที่ที่เราจะต้องขุด ให้ลึกลงไปอ่าสักประมาณไหนขนาดไหนเดี๋ยวเราก็ต้องคอยเวลาเนาะค่ะเนาะ นี่ สำหรับงานนี้ คิดว่าก็คงจะไม่ยากเท่าสระ สองลูกที่ผ่านมานะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโคลนก็ไม่เยอะแล้วดินด้านล่างเป็นดินเป็นดินคล้ายๆดินลูกรังน่ะทุกคนคะเนี่ยแข็งโป๊กเลยนะ สำหรับเจ๊พึ่งก็คิดว่าไม่น่าจะจะยาก เกินความสามารถของหัวหน้าจร๊ยนะคะทุกคนคะ อ่ะเอาเป็นว่าเรามา เข้าสู่โหมดการทำงานหลังจากวันหยุดของเรา อ่าในช่วงหยุดยาวเมื่อกี้เนาะวันสงสงกรานต์อ่าหลายๆท่านก็ได้พักหลายๆท่านก็ไม่ได้พักเนาะอ่าโอเคไม่เป็นไรแต่ตอนนี้โหมดของหัวหน้าจร๊ยกับสารลูกที่สามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยไปเรื่อยๆนะคะและทีมงานเรืองแสงด้วยนะขอให้รักและเอ็นดูเราไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆทุกท่านที่มีคอมเมนต์มาเจ๊พึ่งก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆคอมเมนต์มีความหมายกับเจ๊พึ่งมากค่ะอ่ะ ก็วันนี้ก็ทักทายยามเช้านะคะ เอฟ ซี ค่ะแล้วเราค่อยมาเจอกัน ในคลิปถัดๆไปเนาะวันนี้ก็คงจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะน้ำจะแห้งเนาะ อ่ะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกๆเหตุการณ์ที่เจ๊พึ่งจะอัปเดตลงไปนะคะอ่ะโอเคค่ะรักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ